แค้นฝังหุ่นรายานเชอร์กีจอมทัพป้ายแดงแมนซิตี้เปิดเผยหนึ่งในสาเหตุย้ายมาร่วมทีมเรือใบเพราะต้องการล้างแค้นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเพิ่งกระชากตัวรายานเชอร์กีเพเบเกอร์เลือดน้ำหอมฝรั่งเศสมาจากโอลิมปิกลียงด้วยค่าตัวราว สามสิบ ล้านปอนด์นะครับแล้วก็มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งล่าสุดนะครับรายานเซอร์กีจอมทัพป้ายแดงของเรือใบสีฟ้ามีการออกมาเปิดเผยสาเหตุที่เขาเลือกตัดสินใจย้ายจากโอลิมปิกลียงมาร่วมทีมแมนซิตี้ว่าต้องการแก้แค้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เขี่ยโอลิมปิกลียงตกรอบฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกเซอร์กีก็บอกเลยนะครับว่าเขาไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะครับหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะลียงได้ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเป็นแฟนโอลิมปิกลียงแท้เลยแล้วก็เป็นนักเตะของโอลิมปิกลียงดังนั้นการย้ายมาเล่นให้กับแมนซิตี้ก็ต้องการที่จะเอาคืนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์นั่นเองเขาต้องการย้ายมาที่นี่เพื่อคว้าชัยชนะให้ได้ทุกนัดนี่เป็นการเปิดเผยนะครับของรายานเซอร์กีก็ต้องบอกว่านี่เป็นการ พูดแล้วก็น่าจะเป็นการกระตุ้นให้ศึกบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์มีความดุดันแล้วก็เข้มข้นมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมส่วนเซอร์กีจะประสบความสำเร็จกับแมนซิตี้แล้วก็จะพาแมนซิตี้เอาชนะแมนยูได้หรือไม่ต้องติดตามกันต่อไปครับ